แสงด้วยวะ
เออวิบวับเพชรผมวิบวิบวิบ พวกผมแม่ง fucking rich อุ้ยสูญเสีย สูญเสียปะเนี่ยเฮ้ยโอ้โห Disruptor โอ้โห Disruptor เอ้ยเฮีย body block ไว้สัตว์ นาย support Disruptor เสียชีวิตสิเฮีย ไม่เป็นไรได้ first แม่ สุดยอดจริงๆ Disruptor ในตำนาน
กูออกไอ้นี่2อันไอ้เหี้ยแฟรี่ไฟทำให้รอดไอ้เหี้ย
เกือบไปแล้ว
เพราะเจอไลท์ติวอ่ะก็เลยออกไว้ไม่คิดว่าจะได้ใช้ก่อนเลยไอ้เหี้ย
อืม
อ๋อเหี้ยถอยไม่ทัน โอเคใช้ค่า <coughs> โอดีมาช่วยเราด้วย โอ้ปักก็มาปลาก็มา อุ้ยโหดีมันช่วยกู อะไรได้สับทีนึง เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยเกือบแล้วไอ้สัส
ดูนี่ก็ ถ้าเบสเมลจังหวะสำคัญก็โดนก็เจ๊งอยู่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ เห็นละ
ล่าสุด
ดูอยู่ดูอยู่
โอ้ยสัตว์เอ้ย ต่อยกูเลย
กำลังช่วยกำลังช่วยกูช่วยได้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 เพื่อน กูช่วยมึงได้
อืม
<laughs> นี่มันไปนู่นแล้ว หมุนกูไหมอะไร ไปเฮียโอ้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 ย โอ้ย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  อ๋อสลาด้าเก็บไอ้เฮีย
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
คุมอยู่คุมอยู่คุมอยู่ อะไรนี่สลาด้าอยู่นี่เอาหงอยหงอยโดนดันแล้วหงอยเฮีย <laughs> ทำเฮียอะไร เขาเรียกว่าจูงจมูกน้อง รู้จักปะ อุ้ยเจ็บแม่เอาดิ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 
ช่วยกูด้วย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 
อุ้ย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 กูก็โดน
อ่าฮะโอ้โหตายเหอะเนี่ย
กูก็โดนกูโดนกูก็โดน
พอ พอ ทีพอทีไอ้เหี้ย
กูโดนกูโดน
ตี
โอ้เฮียเวนอมไล่กูเฮียโอ้ย
โอเค
เฮียแม่พิษแม่งไอ้สัตว์
ได้อยู่ได้อยู่
นี่อ่ะนี่อ่ะ
มัน เมื่อกี้มึงเห็นว่าไอ้สัตว์ห้าตัวมันวิ่งใส่กูคนเดียวเลยไอ้เหี้ย
เวนอมแม่งหนืดกูแบบวิ่งไม่ออกเลยเฮีย
มึงเห็นโอดีบ้างไหมเนี่ย
พอดีหุบตัวเองไปวะ
ฮะ นั่นน่ะเด็กกูงงอยู่เนี่ย
หาไม่เจอป่ะ อ้าว
ก็เลยแบบหุบตัวเองแม่งเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เออไม่มันจะเหมือนจะแบบ
แล้ว ไอ้เหี้ยฝั่งตรงข้ามอ่ะไลท์ติวสลาด้าโดดใส่กูหมดเลยปักเปิ๊กโอ้โห
เฮ้ยเพื่อนโดน เอาเฮียกันมันกำลังตีกูเลย นี่ตายสัตว์มัวแต่แบบตีกูไอ้เฮียดอกูฟรีจัด ระวังนะระวังนะกาย ไอ้น้องมันยิงพิษใส่มึงนะอ๋อยังไม่โดน กลับเลยกลับเลยกูว่ากลับเลย กูต้องกลับแล้วละโดนล้อมละ สวยเลยปักวอร์ดเจอปักพอดีเฮีย
โอ้ย ไม่ได้อันตี
อุ้ยเฮียอุ้ยเฮีย โอ้โหเจ็บแม่โคตรแรงเลยเฮีย กูไม่กลัวไอสัตว์ โอ้ย
บอกแล้วเดี๋ยวกูแบกเอง เนี่ย
โอดีได้ไงโอดีแทงกันแล้ว
เนี่ยมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย กูหาเอาคออยู่คออยู่คออยู่
พอที
ควาย
นี่แล้วมันตายไปแล้วเหรอ
อุ้ยโอดี สัตว์
โอ๊ยโอ๊ยโอ้โหกูโดนพิษไอ้สัส
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
แต่ต้องกลับไงไม่ไหวแล้ว
มันเลือดเหลือหนึ่ง
โอดีก็
กูซื้อเกิดได้ โอดีกลับได้ไหม
ต้องวาร์ปแล้วล่ะ ไม่รอด
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ตายหมด
แม่แม่งโคตรได้เลยเหี้ย
โอ้ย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  เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยผ่านนิดเดียว
อืม ตายกันให้หมดไอ้สัตว์
สวย อ่ะแล้วก็ไปลุ้น โอ้ยเฮียกูไม่มีซื้อเกิด แล้วเพื่อนกูไปไหนหมดวะ อุ้ย
อี ประตูหมุนวะมาโรชานมาเฮ้ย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  ไอ้ชี้ยอะไรเนี่ย
แอมเลย โอ้ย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 แรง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 
เออ ระวังระวัง
ช่วยกูด้วยนะ
กูคออยู่กูคออยู่ เฮ้ยโอเกอร์โอเกอร์โอเกอร์มา
เฮ้ยอื้อหือ
ไอ้เหี้ย
กูเห็นมันมุ่งขนาดนี้ไอ้เหี้ย แล้วเหี้ยโอดีคือไปไหนกันน่ะ
เออไปไหนกันวะ3 คน กูทำไปทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย
จริงๆถ้าเมื่อกี้มันอยู่อะสู้ไหวนะเว้ยไอ้เหี้ย อ้าวหุบทำเหี้ยอะไรล่ะ
ผูกคิวอ่ะ
โอ้
ทำเหี้ยเลย วู้ฮู้ buyback หนึ่งตัว เฮ้ยอะไรน้องอะไรน้อง รอซ้อนอยู่รอซ้อนอยู่ โอ้โหเฮีย
อืม โต ถอยออกมาก่อนไหม
อ๋อถอยอยู่ ทูย้อยถอยอยู่
วาร์ปกลับไปเลย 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 เดี๋ยวแล้ว มันซื้อเกิดมันก็ กูก็ซื้อเหมือนกันนะ
มันซื้อกี่ตัววะ3
สอง สามเหรอ
เวนอมไตติวปัก
สาม สามสาม
หนานี้
ไหน
นั่นนี่เฮีย
คือแรกแล้วอ่ะแพ้ชนะ
เหี้ย อ้ายกูเจ็บกูเจ็บสัตว์กูจะตายกูจะตายอะไรเหี้ยโอ้
ตายเลยกูชนะแล้ว
เออ เออ ทีมแม่งตีแรงชิบหาย
เอ็ดแม่เราชนะแอนเชียนไอ้สัส ว่ะ
ไอสัตว์พี่เก็บกลุ่มขมับเลยเฮียผิดแผน ไอสัตว์ส่งเฮียอะไรมาเจอกูเนี่ย